สลับข่าวครับอาสัมชัญศรีราชาครับ พัฒนาคุณนุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับย้อนกลับมาเซตบอลเล่นครับพยายามที่จะเติมขึ้นมา สวยครับไหลมาด้านใน ไหลอัพครับของทั้งสองทีมครับผู้เล่นสิบเอ็ดตำแหน่งแรกครับ ท่านเชษฐาโกมลวัฒนะครับ ย้อนกลับมาครับให้มาที่สนดาจินดาใหม่ เซตบอลสั้นครับเลือกที่จะจ่ายยังให้ไม่ได้ครับโดนบีบจากด้านบน ตั้งบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับ สวยครับลูกนี้แม่นครับอาสัมชัญศรีราชา อัญชัยครับให้บอลลึกท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรครับท่านชวลิตแสงอุทัยครับ ย้อนกลับมาครับ พยายามที่จะเลือกเปิด สวยครับพี่อ๋อย เคาะบอลสั้นจ่ายบอลแม่นไหลบอลทุกช่องครับ เป็นเกมลุกครั้งแรกครับของอาสัมชัญศรีราชาครับเมื่อสักครู่ครับ แต่ก่อนครับผู้เล่นของ วี พี All Star ครับ โดนทำฟาวล์ครับลูกนี้โดนแซงครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกของ อาสัมชัญศรีราชาครับ พัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับเชื่อมจากตรงกลางและจ่ายบอลเร็วครับให้กับท่านเทพิทักษ์จันทร์เทพ สปีดหนีขึ้นมาครับกังวานคำภูมิวันครับ อดีตนักฟุตบอลของสโมสรปตท อีกหนึ่งครั้งครับ กังวาน ท่านเทพิทักษ์จันทร์เทพครับ จ่ายเข้ามาด้านในตัดบอลไว้ได้ครับท่าน เชษฐากมลวัฒนะครับวันชัย อดีตผู้เล่นของธนาคารกสิกรไทย ท่านชวลิตแสงอุทัยครับริมเส้นด้านซ้ายมือ ของบอลได้สวยครับเลือกที่จะเปิด ทางบอลที่มาเล่นครับที่เส้นห้าคู่กลาง ของบอลขึ้นมาครับโดนบล็อกแล้วผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ครับลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกขึ้นมาครับ พื้นที่สุดท้ายแล้วครับของอาสัมศรีราชา จ่ายบอลสั้นสลับจากด้านข้างครับสนดาจินดาใหม่ ประคองครับไหลสวยแล้วเติมครับจากตรงกลางบีบจากด้านบนเลยครับพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับ สวยครับที่ท็อปครับบินบริลิตครับเข้าไปบังตำแหน่งการครองบอลท่านชวลิตแสงอุทัยครับอีกหนึ่งครั้ง จ่ายตรงกลางครับ พลิกบอลเล่นไม่แม่นครับโดนแก้ไขขึ้นมาสวยครับไหลบอลแล้วแก้ไขขึ้นมาครับอีกหนึ่งครั้งครับพัฒนานุกูล เปลี่ยนแกนบอลครับสวิตเลี่ยนให้กับท่านเทพิทักษ์จันทร์สุเทพครับเจาะจากด้านซ้าย พยายามเซตบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับโยกตัดเข้ามาด้านในครับเป็นภาพที่สวยงามมากๆครับสำหรับฟุตบอลในระดับอาวุโสครับ รวบรวมผู้ทรงคุณวุฒิในทุกด้านครับทรัพยากรอันมีค่าครับในด้านการบริหารการจัดการในด้านนะครับการ สนับสนุนครับกิจกรรมด้านกีฬาทุกๆด้านครับ ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ครับของ วี พี อาสามศิริชาครับและได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ของทีม PSC และรวมไปถึง All Star ด้วยครับสวยครับพี่ท็อปครับจ่ายบอลที่ช่องครับให้บอลมั่นครับเมื่อสักครู่ให้บอลหลังเท้าเลยครับไอเดียดีดีเดียวครับพี่ท็อป เคยเล่นให้กับสโมสรและวิถีด้วยครับพี่ท็อปบินบรรลือ ย้อนกลับมาครับจะจ่ายเข้ามาด้านในเลือกมีช่องครับสวยครับพี่ท็อปลุยขึ้นมาเล่นเองให้บอลมาแถวสองเก็บบอลแรกสวยครับพี่อ๋อยครับท่านเชษฐากมลวัฒนาครับจ่ายบอลมาตรงกลางโดนเข้าไปแซะนิดนึงครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับถือว่ามีเจตนาที่จะครองบอลครับ เติมขึ้นมาครับ มณฑลมุสิกมาศครับ ท่านเทพพิทักษ์จันทเทนีนะครับรับผิดชอบนะครับกองกลางริมเส้นด้านซ้ายมือครับท่านเชษฐากมลวัฒนะครับ สวยครับให้บอลตรงช่องเลือกเจาะแล้วครับพลิกเล่นมั่นครับ เปิดลึกเลยครับเป็นการเติมเกมลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับของ วี พี อาสัมชัญศรีราชาครับสกอร์ยังศูนย์ศูนย์ครับอยู่ในช่วงต้นเกมครับทำการแข่งขันสามสิบนาทีครับใน quarter เดียวนะครับในการแข่งขันครับ บอลมาอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับ สามสิบเอ็ดครับวันชัยประทีปสุปกรณ์ สวยครับล็อกแล้วลด speed ความเร็วของตำแหน่งบอลแล้วครับรอเพื่อนขึ้นมาเติม จ่ายเข้ามาด้านในก่อนพลิกเล่นเองครับ นนทชัยพงษ์ทวีครับ สวยครับผู้เล่นของ ออสตาครับเปิดยัดมาตรงกลาง กังวานคำภูมิวันครับบอลไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ขึ้นเกมมาครับที่ เซนฮับคู่กลาง ยังเปิดไม่ได้ครับโดนบี ตัดบอลสั้นครับไหลเข้าไปใน ใส่ชนบุญคงครับ สวยครับแต่งบอลขึ้นมาตรงกลาง พลิกเล่นครับสุทธิสุทธิคีรี ท่านจำเริญเจริญพัฒน์ครับท่านกรรมการมูลที่เพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ ของท่านพลเอกนะครับ พุชพงศ์ครับพงศิริครับ ครับและสำหรับคู่ที่สองครับ PSC นะครับเตรียมความพร้อมครับ โดยอัสสัมชัญศรีราชาเป็นทีมยืนนะครับ สวยครับพี่ท็อปครับบินบริษครับทำกลับด้านขวามือ ต่อบอลตัดมาด้านในครับ แต่บอลหนีท่าน เชษฐากมลวัฒนะครับคอร์สลึกครับบอลหนีกังวานคำภูมิวันออกครับ เป็นลูกเปิดขึ้นมาครับด้วยการทุ่มครับอำนาจเดชกระจ่างครับ กดบอลลงให้มาที่วันชัยประทีปสุปกรณ์ครับ มโนชำนาญกิจครับ โอ้ลูกนี้แก้ไขครับ ขึ้นไปกดดันเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งแล้วยังไงครับให้ได้หรือเปล่าครับแถวสองไม่มีใครพัฒนานุกูลนี่ฉีกหนีตัวประกบครับดันตัวเองขึ้นไปแล้วครับต้องเซตบอลขึ้นมาครับที่ท่านเทพิทักษ์จันทร์เทพครับ ด้านในครับหนึ่งตำแหน่งครับสังวรงามบุญครับ ตัดบอลไว้ได้ครับผู้เล่นของอัสสัมชัญศรีราชาครับ อนุภาพจันทร์อนุภาพครับ ให้บอลเท้าต่อเท้าเลยครับ มีสัญญาณครับนกหวีดจากพุทธศิลป์ครับ เป็นลูกฟาวลูกเซตพีครับเป็นหน้าที่ของพี่อ๋อยครับท่านเชษฐากมลวัฒนาครับเปิดหยอดคอร์สลึกครับ ท่านชวลิตแสงอุทัยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรครับทักษะฟุตบอลนี่ดีเยี่ยมเลยครับทั้งสองท่านผู้บริหารครับ ท่านเชษฐาและท่านชวลิตแสงอุทัยเป็น corner ครั้งแรกครับของอัสสัมชัญศรีราชาครับ ผู้เล่นแนวรับแผงหลังนี่ลงไปบีบหมดแล้วครับผู้รักษาประตูสั่งแล้วครับขึ้นไปกดดันในกรอบเขตโทษนี่ท่านชวลิตแสงอุทัยครับท่าน อนุภาพจันทร์อนุภาพครับ ย้อนกลับมาครับยังขึ้นเกมไม่ได้ครับต้อง ฝากบอลมาอยู่ที่พัฒนานุกูลครับเอาครับมีเวลาครับ มีเวลาที่จะครองบอลมีเวลาที่จะหาตัวเลือกครับสวยครับพี่ท็อปครับเปิดคอร์สลึกครับบอลเลยกังวานครับต้องตามไปแก้ไขเก็บบอลขึ้นมาพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับโดนชิงตำแหน่งบอลไว้ได้ขึ้นมาที่สุทธิสุทธิคีรีครับสนุกแล้วครับ บินบรรลือฤทธิ์ครับหัวหน้าทีมยังได้บอลเชื่อมเกมเข้ามาครับที่นะครับ กังวานอีกหนึ่งครั้งครับลูกนี้ให้แล้วไม่ถึงครับบอลอยู่ที่มนพชำนาญกิจ จ่ายบอลสั้นแล้วโดนบล็อกครับโดยท่านชวลิตแสงอุทัยต่อบอลมาตรงกลาง บอลหลุดขึ้นมาครับที่ อัสสัมชัญศรีราชาครับสอดขึ้นมาจากแถวสองครับท่านเชษฐาครับ เคลื่อนเกมขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับไหลแล้วเติมเจาะจากด้านในตรงกลางครับขึ้นไม่ได้ครับต้องสวิตช์เปลี่ยนตำแหน่งบอลแล้วครับขึ้นมาอยู่ที่มนพชำนาญกิจครับ อำนาจเดชกระจ่างครับพยายามที่จะเข้าไปช่วยกดดันบินบรรลือฤทธิ์ครับพาบอลแต่นี้ครับด่านซ้ายครับเป็นวันชัยประทีปสุภกรครับลูกนี้ไม่ผ่านครับสวยครับเซนนะครับคู่กลางเก็บบอลเล่นแล้วสวนกลับเลยครับสปีดบอลค่อนข้างที่จะเร็วแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นของทั้งสองทีมครับอนุภาพจันทร์อนุภาพครับมาอยู่ที่ท่านชาวลิตแสงอุทัยครับเปิดคอร์สลึกโยนตัดเข้าไปในลอยตัวขึ้นไปเทครับ สมพิษทองแก้วครับทำได้ดีทีเดียวครับ ของบอลขึ้นมาครับเซนฮาร์คู่กลางให้มาที่ท่านจำเริญเจริญพัฒน์ครับ ท่านจำเริญเจริญพัฒน์ครับจ่ายมาด้านในให้แล้วต้องแก้ไขขึ้นมาครับโดยสุทธิสุทธิคีรีครับ ผู้รักษาประตูครับเซตบอลเล่น เปลี่ยนแกนขึ้นมาครับที่ วิงแบ็กซ้ายครับขึ้นมาเติม โอกาสครับของทั้งสองทีมครับที่จะปลดล็อกสกอร์แรกครับ สวยครับเป็นรูปแบบการเล่นที่สวยงามครับพัฒนานุกุลเจริญวิสุทธิกุลครับเจอด่านของวสันต์สุขสำราญครับพี่ท็อปครับบินไปด้วยครับสวยครับบอลแรก first touch ให้มาที่ท่านจำเริญจำเริญพัฒน์ครับ ท่านจำเริญครับล็อกพีครับมีตำแหน่งเชื่อมเกมครับตรงกลางครับพัฒนานุกูล สุทธิครับสุทธิคีรี สวยครับไหลเข้าไปด้านในโอ้มั่นครับโอ้ลูกนี้ต้องชมเลยครับกังวานครับไอเดียดีทีเดียวครับให้พี่ท็อปครับเปิดคอร์ลึกครับเซฟได้ปลายมือเลยครับ แจ็คกี้โจดันเกมลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งจ่ายไม่มั่นครับต้องแก้ไขอีกหนึ่งครั้งครับด้านซ้ายมือครับท่านเทพิรักษ์จันทร์สุดเทพสุทธิครับสุทธิคีรี ให้มาที่ กังวานครับ กังวานเลือกแล้วครับขยับขึ้นมาครับที่ท่านจำเริญจำเริญพัฒน์ครับแม่นครับให้มาที่พี่ท็อปครับบินบริลิตสอดขึ้นมาจากด้านข้างเลือกที่จะเปิดครับ ปัญชัยประทีปสุปกรณ์ครับเข้าไปกดดันครับบางตำแหน่งการบีบจากกันจังหวะการจ่ายครับ เติมขึ้นมาสวยครับจำเริญเจริญพัฒน์ครับ ท่านชาวลิตแสงอุทัยครับย้อนกลับมาเล่นครับ ให้กับสมพิษทองแก้วดวลแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับไปได้ไหมครับลูกนี้สวยครับ เข้าไปทำลายเกมลุกครับของอาสามศิริชาได้ดีทีเดียวครับกฤษดาสังทองครับ ท่าน จำเริญเจริญพัฒน์ครับ พี่ท็อปบินบริลิตเล่นได้ครับกังวานกังวานไปแล้วครับพาบอลแตะแล้วสปีดหนีครับดวลกับนะครับ วันชัยประทีปสุปกรณ์ครับหนึ่งต่อหนึ่งจี้แต่ก็มาไหนจะคาดแบ็คแล้วครับเข้าช่องครับตำแหน่งของพระเดชพระคุณเจริญวิสุทธิกุลครับ ย้อนกลับมาครับเป็นลูกสวนกลับขึ้นมาครับสวยครับ เลือกให้ครับโดยกฤษดาสังทองครับ เปิดเข้ามาด้านในครับตัดบอลไม่ได้กฤษดาสังทองครับอีกหนึ่งครั้ง เซตบอลขึ้นมาครับฝากบอลสั้น เติมเกินขึ้นมาตรงกลางครับให้มาที่ท่านเทพรักษ์จันทร์สุเทพครับ แต่สกิดนิดเดียวเท่านั้นครับเปลี่ยนตำแหน่งบอลขึ้นมา สังวรงามบุญครับ สุทธิสุทธิได้บอลครับย้อนกลับมาเล่นอีกหนึ่งครั้งครับหลายๆครั้งก็ต้องเซตบอลขึ้นมาตั้งกันใหม่ครับ ให้มาที่กฤษดาสังทองครับท่านจำเริญจำเริญพัฒน์ครับ สุทธิ สุทธิได้บอลครับมาอยู่ที่ท่านจำเริญ ตัดบอลเข้ามาด้านใน ตรงกลางครับบีบแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งเลือกที่จะให้ยังจ่ายไม่ได้ครับไม่มีใครเหยียบซ้ายครับไอเดียดีครับลูกนี้ให้แล้วไม่ถึงครับไปติดที่วันชัยประทีปสุภกรนนทชัยหงทวีครับเมื่อสักครู่นะครับ ปล่อยบอลให้เพื่อนเล่นครับโอ้ลูกนี้ครับให้บอลไกลตัวครับ สมศักดิ์ครับ ให้บอลไกลตัวครับให้บอลไม่ถึงท่านเทพยักษ์จันเทพ ประสันสุขสำราญครับเพย์เมเกอร์จากตรงกลางครับคุมตำแหน่งความเร็วของตำแหน่งบอลครับ นนทชัยหงทวีครับกองกลางอีกหนึ่งตำแหน่ง ท่านเชษฐากมลวัฒนาครับสวยครับลูกนี้จ่ายบอลทะลุขึ้นมาทางกาบด้านขวามือ สนธยาจินดาไมครับพยายามที่จะคอสลึกตัดมาข้างในสิบสองหลาในกรอบเขตโทษครับ ภูมิพัฒน์ศรีสาครพัฒน์ครับเก็บบอลเล่นครับเมื่อสักครู่สวนกลับขึ้นมาได้บอลครับแตะแล้วหนีล็อกแล้วพี่ครับโอ้โหบินเบอร์ลินี่มีพื้นที่ที่จะคลองขอตำแหน่งบอลเลยครับต้องฝากบอลให้เฟิร์สทัชจังหวะแรกสวยครับพี่ตุ่มครับพัฒนานุกูลเจริญพิสิทธิกุลครับ ให้บอลมาอีกหนึ่งครั้งครับ สุทธิครับ โอ้ลูกนี้ไม่ถึงครับให้เรา ย้อนกลับมาครับบินเบอร์ลินี่ขึ้นไปข้างบนแล้วครับขึ้นไปยืนในตำแหน่งในพื้นที่สุดท้ายครับของอาสามศรีราชาครับวสันต์สุขสำราญครับ ชาวลิตแสงมุทัยเซตเล่นจากตรงกลางครับเบิ้ลบอลให้สวยโดนเข้ามาบล็อกเลยครับท่านเชษฐาโกมลวัฒนาครับหมุนแล้วหนีเลือกจ่ายแม่นครับวสันต์สุขสำราญเติม ยังให้ไม่ได้ครับข้างหน้าไม่มีใครขยับครับเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กลางนี่เลี้ยงลายแล้วครับต้องทิ้งบอลไปให้กับสมพิษทองแก้วครับ แต่ลูกเปิดขึ้นมาครับด้วยการทุ่มครับของจำเริญจำเริญพัฒน์ครับ จำเริญจำเริญพัฒน์ครับเลือกที่จะทุ่มให้เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กลางครับ หมุนแล้วหนีเลยครับตรงนี้กาบด้านขวานี่มีบินบรรลือฤทธิ์ครับท่านชวลิตแสงอุทัยเข้าไปบีบย้อนกลับมาครับสุทธิ สุทธิขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับท่านเจวิรักษ์จันทร์เทพนี่ขอตำแหน่งบอลแล้วครับมีพื้นที่จากด้านซ้ายมือครับรอนะครับ ผู้เล่นของออสตาสวิตให้เท่านั้นเองครับไปแล้วครับ พลิกเล่นเองจี้แล้วลุยครับจากตรงกลาง สปีดหนีขึ้นมาครับลากบอลขึ้นมาเล่นเองครับมีพื้นที่ของบอลไปนะครับแตะหนีหนึ่งต่อหนึ่งครับกังวาน บินบริลีนี่อยู่ข้างบนครับสุทธิท่านจำเริญจำเริญพัฒน์ครับด้านล่าง เลือกครับขยับแล้วครับกังวานฝากแล้วไปตัวเปล่าครับทะลุช่องขึ้นมาแม่นครับพี่ท็อป กับตันทีมครับ จี้เข้าหาอำนาจเดชกระจ่างครับเปิดหยอดสุทธิครับตรงนี้บอลลั่นออกมาพัฒนานุกูลเจริญสุทธิกุลครับให้บอลแรกครับยกบอลหนีพลิกเล่นเองครับแถวสองขึ้นมาเติมได้บอลครับเซตบอลเล่นใหม่ครับไหลบอลด้วยหัวเกือกบอลอยู่ท่านจำเริญเจริญพัฒน์ครับตัดบอลไว้ได้ขึ้นเข้าบอลขึ้นมาครับ อำนาจเดชกระจ่างครับ ภูมิพัฒน์ศรีสาครพัฒน์ครับ ยืนเซนฮาฟคู่กลางสวยครับท่านเทพรักษ์จันทร์เทพครับเข้าช่องมั่นครับพนานุกูลเจริญสิทธิกุลครับจะเป็นลูกแอสซิสต์มา ลูกนี้เรียกว่าเป็นประตูเนี่ยเป็นลูกผ่านที่ยอดเยี่ยมครับเป็นลูกแอสซิสต์ของท่านเทพิทักษ์จันทร์สุเทพครับท่านชวลิตแสงอุทัยครับ ขึ้นเกมมาสวยล็อกหนีครับแต่แล้วยังให้ไม่ได้ครับ นนทชัยหงทวีครับ จ่ายหรือกับแก้ไขขึ้นมาครับสนธยาจินดาไมครับสนธยาจินดาไมล็อกตัดเข้ามาด้านในเลือกที่จะเปิดครับ ทะลุสอดขึ้นมาจากแถวสองครับอนุภาพจันอนุภาพครับ สุทธิครับ กังวาน บินบรรลือฤทธิ์ครับ อันชัยปฏิสุปกรณ์ยืนเซนฮาฟคู่กลางครับพยายามที่จะเข้าไปนะครับ บีบพื้นที่การครองบอลครับของแผงหน้าครับของอสามศิริชาครับจ่ายบอลสั้นครับอนุภาพ ให้มีท่านเชษฐากมลวัฒนาครับท่านชวลิตแสงอุทัย ศูนย์หน้าตัวเป้าครับยังใช้บริการของสมพิษทองแก้วครับ มีสัญญาณนกหวีดครับเป็นลูกฟาวเป็นลูกเซตพีครับเป็นลูกฟรีคิกขึ้นมาครับ เป็นพื้นที่เกม รับแล้วครับของ ALL STARS ครับ อันเกมลุกขึ้นมาครับ สายชนบุญคง ลักกี้โชครับ ระบบรูปแบบการเล่นนี่ถือว่าดีเยี่ยมทีเดียวครับฟุตบอลในระดับอาวุโสครับความแม่นความเข้าใจในเกมการ rotation ทดแทนตำแหน่งผู้เล่นและโดยเฉพาะมากกว่าหนึ่งตำแหน่งในการรับผิดชอบครับ อาศัยความแม่นแหละครับให้บอลเท้าเท้าและโดยเฉพาะผู้ตัดสินเนี่ยวันนี้นะครับทำได้ที่อย่างดีเยี่ยมเลยครับดูตำแหน่งได้เปรียบตำแหน่งเสียเปรียบเป่าเบรกเกมหรือให้เป็นลูก advantage ครับให้เป็นลูกต่อเนื่อง เป็นลูกปล่อยขึ้นมาครับณจุดฟาวครับท่านเทพิทักษ์จันทร์สุเทพครับ พัฒนานุกูลจะเลินพิสุทธิกุลครับเบียดแล้วหนีเลือกจ่ายครับเปิดหยอดลึกขึ้นมาครับสุทธิสุทธิได้บอลดันแล้วให้ครับ เซตบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับ จ่ายไม่ได้ครับเปลี่ยนแกนบอลมาด้านใน ย้อนสอนกลับมาครับอนุภาพ สวยครับให้มาที่ท่าน จำเริญเจริญพัฒน์ครับ สุทธิบินบริลิครับให้ช่องแม่นครับบอลหลุดจากวสันต์สุขสำราญครับเมื่อสักครู่ ครับเปลี่ยนนะครับ ท่าน สันนวีลงไปครับ ครับทำการแข่งขันนะครับ คู่ละหนึ่ง quarter สามสิบนาทีครับ สำหรับคู่ที่สองครับ PSC เตรียมความพร้อมครับ ยังเสมอครับศูนย์ต่อศูนย์ครับ ครับขอรายชื่อของทีม PSC ด้วยครับ เอาครับเป็นการเปิด ลูกฟรีคิกขึ้นมาครับ โดยสายชนบุญคงครับจะเปิดบอลขึ้นมาณจุดฟาวครับท่านเชษฐาโกมลวัฒนาครับ เลือกแล้วครับข้างบนขึ้นไปกดดันแล้วครับผู้เล่นแนวรับแผงหลังที่มาแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งเปิดหยอดเข้ามาด้านในไม่มั่นครับลูกนี้โดนเคลียร์บอลทิ้งออกมาครับ ขึ้นเกมมาอีกหนึ่งครั้งครับผู้เล่นของ ออสตาครับ สายชน สุทธิครับท่านเทพิทักษ์จันทร์สุเทพครับ เลาะลายมาด้านข้างครับ วางบอลลึกขึ้นมาครับ พี่ท็อปครับบินบดีฤทธิ์ โอ้นิดเดียวเท่านั้นเองครับพี่ท็อปครับพยายามที่จะขึ้นไปเก็บบอลแรกเล่นครับมีท่านจำเริญครับเจริญพัฒน์นี่นะครับขึ้นมาเพื่อจะขอ ตำแหน่งบอลครับ เป็นลูกเปิดเข้ามาครับด้วยการทุ่ม เติมพดุงศักดิ์สุรประเสริฐครับก็เล่นแทนครับ สนธยาจินดามัยครับเป็นพิศนออกมาครับ นะครับขออนุญาตผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ ตัวบริเวณจุดเทคนิคริมเส้นด้านข้างขวามือครับโอ้โหลูกนี้ครับสโลว์เลยครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ถ่ายทอดสดโดย เอส เอฟ เอ Channel ครับ ขึ้นเกมมาครับผู้เล่นของอาสามชันศรีราชาครับ สายชนบุญคง ถึงบอลยาวครับลูกนี้ให้แล้วไม่ผ่านครับ ตามเก็บบอลขึ้นมาเล่นครับกฤษดาสังทอง เปิดยัดเข้ามาด้านในพัฒนานุกูลพาบอลพลิกหนีครับแตะแล้วให้สวยแม่นครับกังวานกังวานเลือกครับโดนแซะครับ โดยวสันต์สุขสำราญครับ ขึ้นเกมมาครับเปิดบอลทะลุเลยครับมา เป็นลูกสวนกลับขึ้นมาทิ้งบอลยาวๆครับ เลือกที่จะให้สมพิษทองแก้วครับ ท่าน จำเริญเจริญพัฒน์ครับสุทธิ กลับมาเซตบอลตั้งขึ้นมาได้กันใหม่ครับเซตห้าผู้กลางพาบอลแล้วแตะหนีครับ เปลี่ยนตำแหน่งบอลขึ้นมาครับที่กฤษดาสังทอง เลาะเส้นด้านข้างนี่ท่านเทพิทักษ์จันทเทพครับเยี่ยมครับ เอเมเกอร์ครับ เปลี่ยนตำแหน่งบอลขึ้นมาครับทะแยงขึ้นมาให้กับท่าน จำเริญจำเริญพัฒน์ครับ สุทธิโอ้โหลูกนี้ครับ พยายามจะวางบอลให้กับพี่ทอครับบอลลึกออกด้านข้างไปครับ เป็นการกดลูกทุ่มขึ้นมาครับ วันชัยประทีปสุกรครับดันเกมลุกขึ้นมาได้เอง จ่ายไม่ได้ครับพาบอลแตะหนีสุทธิครับหนึ่งสอง หนีจำเริญจำเริญพัฒน์ครับคอร์สด้วยซ้ายลึกครับ บอลเลยแล้วยิงยัดเลยครับอนุภาพโอ้โหเก็บจังหวะสองครับจังหวะแรกนี่เป็นอนุภาพครับโดนบอลออกมาแล้วจังหวะสองบริเวณสิบสองหลาในกรอบจุดโทษครับบริเวณจุดโทษพอดีเลยครับจบด้วยการยิงครับและสกอร์ขึ้นนำครับโดยสมพิษทองแก้วครับลูกนี้ต้องชมครับวันชัยประทีปสุปกรณ์ครับดันขึ้นมาจากแนวรับแผงหลังครับตัดเข้ามาจากวิงแบ็กขวาก่อนที่จะนะครับเติมเข้าไปบริเวณนอกกรอบจุดโทษและคัตแบ็กตัดเข้าไปด้านในครับแล้วจบเลยครับ แล้วก็ขึ้นนำก่อนครับโดย ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบครับสมพิษทองแก้ว อยู่ในช่วงท้ายปลาย quarter นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมครับเป็นภาพที่สวยงามครับ เติมหนึ่งตำแหน่งลงครับ สามารถที่จะ rotation นะครับนักฟุตบอลลงเล่นได้ตลอดทั้งเกมครับ เติมณัฐภาคแผ่นทัศน์ครับเข้าเล่นแทนอนุภาพ จันอนุภาพครับ พดุงศักดิ์ครับสุรประเสริฐ สุภทรัพย์ที่เปลี่ยนตัวลงไปใหม่เช่นเดียวกันครับเอาครับได้บอลแรกแล้วครับเมื่อสักครู่ ณัฐภาคครับเมื่อสักครู่เปิดบอลยาวๆครับ ต้องกลับคืนสู่เกมให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับทีม ALL STARS ครับระบบและรูปแบบการเล่นถือว่าดีเยี่ยมทั้งสองทีมครับ อาศัยความแม่นครับเท้าต่อเท้าการเคลื่อนหาตำแหน่งบอล การจบนะครับ ที่สมบูรณ์แบบครับท่าน จำเริญเจริญพัฒน์ครับเยี่ยมเลยครับ พัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิ์กุลครับอดีตผู้เล่นของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับพี่ท็อปครับเป็นบริลิตเลือกครับเปิดสวยครับพี่ท็อปครับให้บอลตรงช่องผ้าบอลพลิกหนีต่อบอลขึ้นมาครับที่กังวานเข้าช่องแล้วครับหนึ่งสองโอ้นิดเดียวเท่านั้นเองครับโด